ปาร์ตี้สละโสดก็มันหนักค่ะหนักคือไม่รู้เลยว่าจะไปไหน คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าให้เตรียมตัววันนั้น บอกว่าอยู่ที่บ้านเฉยๆ แล้วพอดีคุณเมย์ After You อ่ะเขาอยู่คอนโดเดียวกับเราเขาก็บอกว่าไม่ต้องรู้หรอกว่าไปไหนเดี๋ยวไปรับ ว่าพอไปถึงก็แบบทุกคนก็ต้อนรับแบบเต็มที่ ช็อตแรกก็หนักเลยเมาก่อน <laughs> น้ำตาอย่าพึ่งพอมาถึงก็คือ
เริ่มก่อน
เริ่มเลย ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่มีสิทธิ์บอกว่าเพื่อนบอกว่าไม่มีสิทธิ์พูดวันนั้นก็คือ กรอกปากอย่างเดียว
ค่ะพูดถึงปาร์ตี้สละโสดหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ปาร์ตี้สละโสดก็มันหนักค่ะหนัก
ใครเป็นแม่งานให้เราคะ
ก็แก๊งเพื่อนๆแหละ แล้วก็มีนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆจริงๆคุณเอมมี่มอก็ต้องมา แต่ว่าวันนั้นแบบป่วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวรอครบๆอีกทีนึง
มีเซอร์ไพรส์อะไรเป็นพิเศษจากเพื่อนๆไหม
คือไม่รู้เลยว่าจะไปไหน คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าให้เตรียมตัววันนั้น บอกว่าอยู่ที่บ้านเฉยๆ แล้วพอดีคุณเมย์ After You อ่ะเขาอยู่คอนโดเดียวกับเรา เขาก็บอกว่าไม่ต้องรู้หรอกว่าไปไหนเดี๋ยวไปรับ
แล้วเรามีเอะใจไหมคะพี่วุ้น
อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้แบบ คือรู้แหละว่าเพื่อนๆน่ะรออยู่แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อืม
<laughs> ไม่รู้ว่าต้องเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอไปถึงก็แบบทุกคนก็ต้อนรับแบบเต็มที่ ช็อตแรกก็หนักเลย
น้ำตามาเลยไหมคะ
มีแบบ
ออกเมาก่อน <laughs> น้ำตาอย่าพึ่งพอมาถึงก็คือ
เริ่มก่อน
เริ่มเลย คุณเมย์
จบที่กี่โมงคะวันนั้น
โอ้วันนั้นไม่ได้ดูเวลา <laughs> ไม่ถึง ก็จนเกือบปิดอะค่ะ แต่ว่าเราก็คือคนที่ไม่รับเราก็คือกลับบ้านไปแล้ว เราบอกเอาแล้วเราจะกลับยังไง
มีเบรกเพื่อนไหมคะว่าขอไม่แบบเต็มมากหรือจะเต็มมากหรือแบบอะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่มีสิทธิ์บอกว่าเพื่อนบอกว่าไม่มีสิทธิ์พูด วันนั้นก็คือ กรอกปากอย่างเดียว
ตื่นมาสภาพไหนคะ
หนัก โชคดีค่ะ ที่คุณพอลล่าเขามีแบบ บอกให้กินยาตัวหนึ่งที่แบบแก้แฮงก์ ก็เลยตื่นมาสดใสมากไม่รู้สึกอะไร
ในงานนั้นใครมันสุดคะวุ้นเส้น
ไม่ใช่วุ้นนะวุ้นว่าเพื่อน วุ้นว่าเพื่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าของงาน
คุณนานาแหละมั้ง คุณมากันหมดอะค่ะ
ใน moment นั้นนะคะมันมี moment ที่ซาบซึ้งไหมคะนอกจากความสนุกแล้ว
แบบเพื่อนๆมีแบบ
จริงๆอะวุ้นว่า moment ซาบซึ้งอะมันจะอยู่ช่วงแบบวันแต่งจริงๆอะวันนั้นคือพอ hen night ก็ทุกคนก็คือแบบ อยากเต็มที่ แล้วบางคนก็ไม่ได้เที่ยวนานแล้วก็คือออกมาก็คือ ไปเที่ยวกลางคืนปาร์ตี้กันสุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ moment ก็ดีค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนกับแบบมาเพราะรักเราอะไรอย่างเงี้ยแบบมาเต็มที่กับเรา